สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับสำหรับสาวกกระบะ Isuzu นะครับแคป Hi-Lander นะครับ คันนี้นะครับต้องบอกว่าสวยนะเป็นตัว 1.9 LDA นะครับปี 2020 นะครับราคาที่เพชรยนต์เสนอขายนะ 589,000 บาทนะครับปี 20 1.9 LDA นะครับเป็นตัวสูง นะครับรถออกห้างป้ายแดงมือเดียว นะครับรถสวยมากนะตัวรถเป็นสีขาวนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนมี Daytime Running Light ให้นะครับคันนี้เลขไมล์เพียง 16,000 กิโล นะครับไมล์16,000 กิโลนะครับรถสีขาวสวยๆเลย นะครับหากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ 0626407776 นะครับผมในเพชรยนต์นะครับก็ช่วงนี้ก็จะลง มันมีทั้งรถครอบครัวแล้วก็รถกระบะนะที่เข้ามาใหม่ค่อนข้างหลายคันเหมือนกัน นะครับแต่ว่าอาจจะลง Fortuner เยอะนิดนึงนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ นะครับก็คันนี้นะเป็นโดยรวมนะครับต้องบอกว่า 100% เลยนะครับรถพร้อมขายซื้อสดรับรถกลับได้เลยนะครับหรือจะยื่นจัดไฟแนนซ์ก็ได้เช่นกันนะครับเรามีบริการจัดให้ทั่วประเทศ นะครับ รถไม่มีตำหนินะครับเนียนทุกตรงไมล์ 16,000 รถปี 20 ราคา 589 นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับมี Daytime Running Light นะครับโคมเดิมๆนะครับใสๆปิ๊งๆอย่างนี้เลย นะครับชุดกันชนแนบสนิทนะครับสีเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับเพชรยนต์การันตีคุณภาพ นะครับรถแบบนี้ก็ต้องบอกว่ารถเจ้าของเดิมน่าจะผ่อนไม่ไหว นะครับแล้วก็เลยปล่อยมาบริษัทเราก็ประมูลมานะครับตัว Hi-Lander LDA เนี่ยไฟเลี้ยวนะครับกับไฟตัดหมอก จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับไฟเลี้ยวจะเป็นออกสีเหลืองๆส้มๆนะครับถ้าตัดหมอกจะดูดวงล่าง นะครับกันชนด้านหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับเป็นเขี้ยวแบบหนุมานเขี้ยวยักษ์ นะครับเดิมๆเลยนะครับตัดกับ piano black นะครับรถได้ทะเบียน 8273 อันนี้ไปเลยนะครับรถเดิมๆนะครับบอดี้เดิมทั้งคันนะครับช่วงนี้นะครับใครที่กำลังหารถนะครับ กลับบ้านปีใหม่นะครับยังทันอยู่นะครับเร่งจัดไฟแนนซ์ตอนนี้นะได้รับรถก่อนปีใหม่แน่นอนนะครับแล้วก็เอารถกลับไปฝากครอบครัวกัน นะครับสำหรับบ้านไหนนะที่กำลังลังเลนะครับว่าจะเอาแคปหรือ4ประตูดีนะครับเอาไปใช้งาน นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ 1.9 LDA นะครับ Hi-Lander ปี 20 ยาง Bridgestone ติดรถตรงรุ่นปี 20 แน่นอนนะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับด้านหลังเป็นดัม นะครับชุดบังโคลนคัสซีนะครับเดิมๆนะครับจะเห็นได้เลยว่ารถเนี่ยเหมือนออกห้างมาเลยนะครับเพราะว่ารถแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับไมล์ 16,000 นะรถปี 20 นะครับ ตอนออกป้ายแดงคงน่าจะแบบจัดเต็มมาหน่อย นะครับก็เลยน่าจะผ่อนไม่ไหวหรือว่าอาจจะโดนปัญหาเรื่องโควิดก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับใครที่สนใจในตัวคันนี้นะครับก็รีบติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่าง นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับโลโก้เป็น Minor Change นะครับ แล้วก็ตัวกระจกก็เป็น minor change แล้วตรงนี้เป็นไฟ LED แบบเต็มเต็มเส้นเลยนะ ที่ครอบเป็นสีขาว หูช้างเป็นสีดำนะครับติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ เบอร์ 60 มีการสาดสีดำให้นะครับ รถสวยๆเลย มีเบ้ามือเปิดกันรอยเป็นสีดำนะครับ มันครอบอันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ อันนี้แกะได้ ปกติมันจะเป็นโครเมียมนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วกาบบันไดด้านข้างก็เป็นสีเทาตัดกับสีดำนะครับไร้ริ้วรอยนะครับ ไม่มีเบียดนะครับ ต้องบอกว่าตัวรถการันตีนะครับ เส้นโค้งเว้าต่างๆ dynamic นะครับ shape ของรถยังอยู่ครบนะครับ รถเดิมๆนะครับ ติดฟิล์มด้านหลังมาให้นะครับ มีกระจกไล่ฝ้าไฟเบรกรุ่นที่ 3 หลังคาเดิมหมดนะครับ จะเห็นได้เลยว่ารถเดิมๆนะครับ รถสวยนะครับ ซอกประตูนะเนี่ยดูได้เลยนะครับ ว่ารถเราไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ รถเดิมมากนะครับ สวยจริงๆนะราคา 589,000 บาทนะครับ ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับแม็กตรงรุ่นปี 20 นะครับดรัมเบรกตัวนี้พ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยนะครับ ยางก็เป็นยางปี 20 เลยใช้ได้อีกยาวๆนะครับ เป็นยางสัปดาห์ที่ 48 โห ยางใหม่เนี่ยนะครับ ยางปลายปีนะพ่นดรัมเบรกมาให้นะครับ คาทรงคัสซีเดิมนะครับ ท่อไอเสียนะครับไม่มีสนิมนะครับล้อยางอะไหล่ยังมีแถบแดงไม่เคยแตะพื้นนะครับคัสซีเดิมบังโคลนเดิมนะครับ ตัวรถโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับเนี่ยชุดคัสซีท่อไอเสียอยู่ครบนะครับ ตัวรถไม่มีปรับแต่งเครื่องยนต์ท่อไอเสียเดิมนะครับ อุปกรณ์เดิมติดรถอยู่ครบหมดเลยนะครับ ไฟท้ายของตัว LDA เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น LED เต็มดวงนะครับ แยกบนล่างนะครับ ดูเงาแสงนะครับท่านผู้ชมนะครับว่ารถเดิมเป็นยังไงนะรถสวยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Blue Power นะครับ DDI Blue Power เนาะนะครับชุดกันชนก็จะเป็นแบบชิ้นใหญ่นะชิ้นใหญ่มาเลยนะครับ มือเปิดด้านหลังนะครับ เป็นโครเมียมนะดูนะครับ ไม่มีขนแมวใหม่มากและสีใหม่มากนะครับ มาพร้อมกล้องมองหลังนะครับสำหรับตัวนี้นะ รถน่าจะออกที่ลำปางนะเนี่ยสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับนะเดิมทั้งคันนะครับ ราคา 589,000 บาทนะครับ 589,000 บาทกับ Isuzu D-Max 1.9 Hi-Lander LDA ตัวนี้ แม็กไลเนอร์เดิมนะครับ แล้วก็ฝาท้ายเดิมนะครับเนี่ยดูได้เลยนะครับ รถไม่มีชนแน่นอนนะครับ สามารถจองรถทางออนไลน์นะครับ ยื่นจัดไฟแนนซ์ได้เลยเช่นกันนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับเนี่ยฝาท้ายซ้ายขวาเดิมๆนะครับ รอยพับรอยเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับเนี่ยรถเดิมๆนะครับ หากใครสนใจนะครับในตัว Isuzu D-Max สีขาวคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาหาผมเนตเพชรยนต์นะครับ 062-640-7776 นะครับ ปี 20 Minor Change ใหม่ทั้งคันนะครับ ตั้งแต่แผงประตูเบาะพวงมาลัยเกียร์ คอนโซล แอร์ หน้าจอโหใหม่หมด นะครับ สวยมากนะแผงประตูนะครับดูเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ดีไซน์ดูแบบ ล้ำสมัยนะร่วมสมัยแล้วก็ดูดีมากนะครับ ประตูเดิมนะครับ เป็นอาร์คเดิมรอยสันกระดูกเนี่ยยังอยู่ นะครับรถเดิมนะตรงนี้ก็เป็นสีเทา เดินยาวมานะครับ มือเปิดเป็นสีเทา อันนี้เป็นเทาเมทัลลิก กระจกไฟฟ้า 2 บาน ออโต้บานคนขับนะครับเซ็นทรัลล็อก นะครับปุ่มปรับกระจกมองข้างนะครับ ซอกประตูเสา A นะครับ เดิม นะครับดูนะครับส่องลงไปให้ได้ให้ดูได้ทุกจุดนะครับรถสวยมากสำหรับคันนี้ นะครับพวงมาลัยก็ถูก minor change ใหม่นะครับ ขนาดจะเล็กลง นะครับ ขนาดจะเล็กลงกว่าปกตินะครับ แต่ว่ารอบวงเลี้ยวเท่ากัน นะครับพวงมาลัยก็จะกระชับแล้วก็คมมากขึ้น นะเป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะครับ multifunction ฝั่งซ้ายก็ไว้ปรับวิทยุอะไรต่างๆนะครับ หน้าจอตัวนี้ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์เลยนะครับ เป็นจอที่สามารถ touch ได้นะครับ แล้วก็หรือว่าจะกดปุ่มก็ได้เช่นกัน มันจะไม่มีช่องใส่ CD ละนะตัวนี้มันจะเน้นเชื่อมต่อ นะครับ Bluetooth USB เอา YouTube อะไรก็เปิดได้นะ ช่องแอร์ตรงกลางอ่ะใหญ่ อันนี้เป็นไฟขอทางนะครับ อันนี้เป็นที่เก็บของ นะครับ แอร์เป็น manual นะครับสำหรับคันนี้ แอร์เป็น manual นะครับ ปุ่มกับตัวอักษรก็จะมีการถูก minor change ใหม่ทั้งหมด นะครับ อันนี้เป็น USB port power outlet นะครับ ไฟเตือนคาด belt นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual แบบใหม่นะ เป็นสีดำ นะครับ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ เวลาเข้าถอยหลังต้องยกอันนี้ขึ้น นะครับ ถ้าเวลาเข้าปกติไม่ต้องยกดันได้เลยนะ แล้วก็มีถุงเกียร์สีดำ นะครับ ถุงเกียร์อารมณ์แบบนี้เหมือนอยู่ในรถสปอร์ตรถยุโรปนะครับ คือเนื้อของหนังมันพิเศษ นะครับ แล้วตรงนี้ก็ครอบสีดำ นะครับสำหรับใครที่อยากได้รถโทนแบบเข้มๆนะ คอนโซลกลางดำหมดนะครับ เท้าแขนก็เป็นสีดำนะครับ ตัวเบาะเนี่ยต้องบอกว่าเบาะนี่รถสปอร์ตชัดๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหัวหมอนปีกหมอน นะครับ หรือว่าลวดลายอะไรต่างๆนะ มันจะมีช่วงรับตรงไหล่ นะครับ แล้วก็ล็อกตรงสะโพก นะครับ เบาะมันค่อนข้างลึกนะครับ นะ รถสวยรถเดิมนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าราคา 589,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับ กับ Isuzu D-Max 1.9 Hi-Lander LDA ปี 20 นะครับ ซอกคงซอกแคปเนี่ย ดูกันชัดๆนะครับ เนี่ยสวย เดิม ใครที่กำลังลังเลนะครับ ระหว่าง ป้ายแดงกับมือสองนะ ในราคานี้นะ ตัดสินใจได้เร็วๆเลยก็คือซื้อมือสองดีกว่า คุ้มกว่าแน่นอนนะครับ ตัว 1.9 LDA เนี่ยมันเปิดตัวน่าจะ 600,000 กว่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ครับ น่าจะ 600,000 กว่า นะครับ แล้วก็เบาะในแคปก็เป็นหนังนะครับ สวยๆเลย นะครับโหประตูแน่นมาก นะครับ รถตัวนี้จริงๆที่เพชรยนต์มีประมาณ 3 คันนะ มันมีทั้งสีขาวสีดำ นะครับ แต่ตัวที่เป็นแคปถ้าเป็นโฉมนี้ 4 ประตูยังตอนนี้ยังไม่มีเข้ามานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามานะครับนั่นถ้ามีส่วนใหญ่มาจะเป็น V-Cross เลย นะครับ อันนี้เป็นห้องเครื่องของคันนี้นะครับ Isuzu D-Max นะครับ Hi-Lander ตัวนี้นะสีขาวเครื่องยนต์ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ฝาครอบเครื่องจะเปลี่ยนใหม่นะครับโทนสีจะเปลี่ยนสีนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับยางทุกอย่างอยู่ครบหมด นะครับเนี่ยน็อตเดิมๆนะครับ ก็จริงๆ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ รับเหมานะครับ หรือว่าเป็นเกษตรกรนะครับ หรือว่าค้าขายนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็สามารถออกรถกับผมได้นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เรามีไฟแนนซ์รองรับหลายแห่งนะ เป็นแบงก์หลักๆ ของประเทศเลยนะครับกรุงศรี ไทยพาณิชย์นะครับ ธนชาต เกียรตินาคินนะครับ ทิปโก้ CIMB นะครับ มีหมด นะครับเนี่ยรถเดิมมาก นะครับ ต้องถ่ายแบบนี้นะครับ คานเคินของเราไม่มีเว้าไม่มีแหว่ง นะครับ รถต้องบอกว่าเป็นป้ายแดงนะครับ แล้วก็ผ่อนไม่ไหวหลุดมานะครับ ดูคลิปนี้จบสามารถจองรถทางออนไลน์จัดไฟแนนซ์ได้เลย นะครับเนี่ยปั๊มลมปั๊ม ABS เทอร์โบตัวบน catalytic ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ mark เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลย นะครับเนี่ย cat นะ ท่อเดิมฝาเดิมรถไม่มีเปิดอะไรเลยรถสวยๆนะครับซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียว นะครับ ใช้ยาวๆนะใช้ยาวๆนะครับ ดูตัวคาน นะครับเดิมๆมากนะรอยฟาดยังไม่ค่อยมีเพราะว่ารถไม่ค่อยได้ใช้ นะครับเนี่ยส่องลงไปด้านล่าง นะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับต้องบอกว่าตัวรถที่บริษัทเราการันตีคุณภาพอยู่แล้ว นะครับสติ๊กเกอร์ แผ่นพงแผ่นเพจนะครับ ด้านล่างเนี่ยคราบบงคราบอะไรไม่มีเลยนะ รถแห้งมากนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตน้ำลูกใหญ่นะครับของโยซ่า นะครับ แก้มขวามือผมนะครับ เดิมๆนะหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับสำหรับ Isuzu D-Max 1.9 LDA นะครับคันนี้น่าใช้งานมาก นะครับ นะ น็อตฝากระโปรงให้ดูทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับรถสวยๆนะครับสำหรับคันนี้นะ ถ้าใครกำลังลังเลนะครับ รีบตัดสินใจได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สวยมากราคาดีด้วย 589,000 บาท นะครับกับ Isuzu D-Max 1.9 LDA สีขาวตัวนี้ติดต่อเบอร์ 0626407776 ได้เลยนะครับ กับผมเน็ตเพชรยนต์นะครับ รีบๆเลยนะครับ ปีใหม่ทันแน่นอน ขอบคุณครับ